สวัสดีค่ะ พบกับแตมวิสารออโต้กันอีกแล้วนะคะ ที่นี่วิสารออโต้คาร์นะคะ ออกรถง่ายไม่ว่าจะอาชีพไหนๆนะคะ ก็มาหาเราเราช่วยทุกคนดันทุกเคสแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะแตมก็มีเจ้าตัว SUZUKI ERTIGA หนึ่งจุดห้า GL นะคะ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน จะบอกว่าตัวนี้นะคะ ไมล์น้อยมากแล้วก็ปีใหม่มากๆนะคะ ไมล์ประมาณ สี่หมื่น เท่านั้นคือน้อยมากๆเลย แล้วสีสันของรถเนี่ยเด่นสะดุดตาสวยใหม่มากๆนะคะ เป็นรถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านหน้ากันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ไฟหน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยเขามี daytime มาให้ด้วยนะคะ สภาพไฟก็ยังใสอยู่นะคะ ไม่มีไม่มีติดเหลืองนะคะ ก็คือใช้ได้ยาวๆแน่นอนค่ะ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะคะ มาแบบตัดสีโครเมียมคือสวยมากยังเงาอยู่เลยนะคะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาซูซูกิค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะคะ มาดูที่ตัวด้านข้างของรถกันบ้างนะคะ เริ่มจากตัวล้อล้อตัวนี้นะคะ ขอบ สิบห้า วิ่งได้สบายๆเลย แล้วก็ยางนะคะ สภาพยังดีอยู่ยังสามารถใช้งานต่อได้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจกไฟฟ้ามาให้เนาะแล้วก็มือจับสีแดงสีเดียวกับตัวรถนะคะ แบบมีความทันสมัยเนาะแล้วก็มีตัวคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ สีตัดกับตัวรถก็คือดูสปอร์ตมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ มาดูกันที่ด้านท้ายของตัวรถกันบ้างนะคะ เริ่มจากตัวไฟท้ายโฉมใหม่มากๆ แล้วก็ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยแยกอะไรเลยนะคะ ก็คือยังใช้ได้อีกยาวๆแน่นอน ตรงนี้นะคะมีที่ปัดน้ำฝนมาให้ มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆของเขาอยู่ครบทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ SUZUKI ERTIGA สัญลักษณ์ GL นะคะ รุ่นของเขา เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าค่ะว่าจุของได้เยอะหรือเปล่า เปิดง่ายมากๆนะคะ เบามือด้วย ก็จุของได้เยอะพอสมควรนะคะ ถ้าเราเก็บเบาะลงไปนะคะ เบาะสามารถเก็บได้ด้วยนี่ เก็บได้สบายๆเลยนะคะ นี่ก็จะจุของได้เยอะขึ้นนะคะ ด้านในก็จะเก็บของได้เยอะมากขึ้นเนาะสัมภาระ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีที่วางแก้วมาให้ด้วย แล้วก็มีเบลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลยค่ะ มาถึงตัวภายในรถกันบ้างนะคะ จะบอกว่าข้างในสะอาดสะอ้านแล้วก็สวยใหม่ตามปีของเขาเลยนะคะอ่ะมาดูกันที่ตัวเบาะกันบ้างนะคะ ตัวเบาะนั่งสบายรู้แต้มอะรู้สึกว่ามันแบบมันนุ่มจริงๆนะเนี่ย แล้วก็ตัวเบาะนะคะ ไม่มีรอยรอยขาดรอยขีดข่วนก็คือยังใหม่ยังใช้งานได้ คือเบาะมันนุ่มอ่ะชอบมากๆ มาต่อกันที่พวงมาลัยกันบ้างนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านเนาะแล้วก็ไม่มีรอยย่นรอยขีดข่วนรอยขาดอะไรเลยนะคะ ยังใช้งานได้สบายๆ เรือนไมล์นะคะ เป็นแบบดิจิตอลกึ่งแอนะล็อกนะคะ กระจกยังมองเห็นชัดไม่มีแตกนะคะ ตัวแอร์เป็นปรับมือนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีหน้าจอมาให้ด้วยนะคะ หน้าจอสามารถเชื่อม ยู เอส บี Bluetooth เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ฟังได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์แบบสี่ speed นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีช่องเก็บของมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่จะบอกว่าใหม่ไม่ใหม่ไม่รู้ แต่คือพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยใหม่ไหมล่ะ คือใหม่มากๆ ไม่ได้แกะออกเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีไฟให้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหลังกันต่อค่ะว่าจะนั่งสบายหรือเปล่าแล้วก็กว้างแค่ไหนค่ะ มาดูกันที่ผู้โดยสารเบาะแถวที่สองกันบ้างนะคะ ก็คือโปร่งกว้างนั่งสบายมากๆนะคะ พอมานั่งแล้วเนี่ยคือช่วงขาแต้มสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็คือช่วงขายังเหลือๆสบายๆเนี่ยยังยืดได้อีกเลยนะคะ แล้วก็กว้างขนาดนี้เฮดรูมก็คือเหลือเยอะมากๆนะคะ คือนั่งสบายมากไม่ต้องห่วงเลยรถคันนี้เหมาะใช้งานที่จะเป็นรถครอบครัวจริงๆนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยประหยัดมากๆด้วย เบาะนั่งสบายไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยเลอะเปื้อนเปื้อนใด ๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็มีตัวลำโพงมาให้สองฝั่งนะคะ มีที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วย คือชอบจริงๆ ชอบที่มันนั่งสบาย อ่ะแล้วก็ยังมีแถวที่สามมาให้ด้วยนะคะ ด้านหลังตรงนี้ ก็คือแถวที่สามเนี่ยลองไปนั่งมาแล้ว ก็คือนั่งสบายเหมือนกันนะคะเบาะเหมือนกันเลย แต่ว่าด้านหลังเนี่ยก็จะไม่มีแอร์มาให้นะคะ เพราะว่าแอร์จะใช้แค่ของตัวแถวที่สองเนาะ ก็เย็นเหมือนกันไม่ต้องห่วงนะคะ ด้านหลังจะมีเป็นที่วางแก้วให้อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ มาดูกันที่เครื่องยนต์ของเจ้าตัว ERTIGA ตัวนี้กันบ้างนะคะ เครื่องยนต์เขาให้มาถึง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้า แรงม้านะคะ ก็คือขับสนุกขับสบายแน่นอนนะคะ วิ่งยาวๆเลย ตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยยังใหม่เอี่ยมยังเงาอยู่เลยนะคะ มีร่องรอยตามการใช้งานน้อยมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นรถมือสองเนาะก็ต้องมีร่องรอยที่ผ่านมาบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนตัวสติกเกอร์นะคะ มอกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบ เพราะว่าของเราเนี่ย การันตีเรื่องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมเลย ถ้าตรวจเจอเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะคะ แล้วก็ตัวขอบยางเนี่ยก็ยังใช้งานได้อยู่นะคะ ไม่ยืดไม่ย้วยขอบยางด้านบนเล็บจิกนะคะ ก็คือยังนิ่มอยู่ยังใช้งานได้นะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดนะคะ ยังอยู่ครบ เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันดีกว่าค่ะ ว่าราคาของเจ้าตัว ERTIGA คันนี้เท่าไหร่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับตัว ERTIGA สีแดงคันนี้ใหม่มากๆนะคะ แล้วก็ปีใหม่ด้วยปี สิบเก้า เอง ตัวเครื่องนี่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ แล้วก็ส่วนด้านในเนี่ยโปร่งโล่งสบายมากๆ เหมาะแก่เป็นรถครอบครัวสุดๆ อันนี้แตมแนะนำเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวจะไปเที่ยวเนี่ยคันนี้เลยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี่คุ้มมากๆนะคะ กับตัวออปชันแล้วก็ตัวเครื่องต่างๆเนี่ยโอเคเลย ย้ำกันอีกรอบนะคะว่าที่วิสารออโต้คาร์ของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วม ถ้ามีนะคะ หรือว่าตรวจเจอเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวน และเครดิตดีฟรีดาวน์อีกด้วยค่ะ คือดีจริงๆ จัดหนักจัดเต็มจริงๆ วิสารออโต้คาร์ของเรา วันนี้เต็มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย